สวัสดีครับท่านผู้ชมหรือลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้ช่างต้นเอาพ่วงข้างขายก๋วยเตี๋ยวมาให้ดูเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็หลายอย่างหลายรายการนะครับกันศาสตร์มี4ข้างแต่ใช้หม้อเบอร์16วันนี้ก็รถคันใหญ่เช่นเหมือนเดิมนะครับรถคันใหญ่ก็เป็นรถก๋วยเตี๋ยวปกติกว้าง85ยาว1.50 เมตรพื้นที่ไซส์ซอยนะครับอันนี้ก็เป็นที่กั้นตู้เหมือนปกตินะครับแต่ลูกค้าไม่ได้เอาตู้มาให้เพราะอยู่ไกลนั่นเองนะครับวันนี้นะครับผมก็วันนี้ก็ขอ อธิบายแบบสั้นๆนะครับวันนี้นะครับผมก็ อธิบายแบบสั้นๆนะครับก็ มีหลายรายการนะครับหลายรายการก็ ก่อนอื่นก็ เดี๋ยวช่างออกนอกตัวรถก่อนนะครับผมวันนี้มีรถผ่านมาใส่ในซอยนะครับก็ มีอาจจะมีเป็นเสียงหลายรายการมีเครื่องจักรเยอะแยะนะครับวันนี้ก็มาใส่พื้นที่เขาเช่นเคยนะครับ เมื่อไหร่จะมีพื้นที่ของตัวเองยังไม่รู้เลยนะก็ภาวนาอยู่เหมือนกันนะครับผมก็ก่อนอื่นก็วันนี้ก็แนะนำเป็นด้านท้ายนะครับข้างล่างจะเป็น ถังแก๊ส7กิโลนะครับ7กิโลแล้วก็ที่วางกล่องโฟมนะครับ ทีนี้เดี๋ยวช่างก็จะไปเอากล่องโฟมมาให้ดูนะครับ นี่นะครับกล่องโฟมอยู่ทางนี้นะครับก่อนอื่นก็นี่นะครับเวลาเอานี่เข้าปุ๊บก็สามารถที่จะลดตัวนี้ลงได้เลยนะครับ นี่นะครับผม นี่ส่วนตัวนี้ก็เบี่ยงซ้ายขวาได้นะครับตัวนี้เห็นไหมครับน่ารักมากนะครับผม ก่อนอื่นก็เดี๋ยวจะไปแนะนำทางนี้ก่อนก็แล้วกันกันศาสตร์มี4ตัวนะครับวันนี้ก็ก่อนอื่นก็ขอแนะนำต้นการช่างนะครับบางปลา43บางสลงบางพลีแล้วนี่เองนะครับผมหรือโทรสอบถามได้ตามนี้นะครับเพิ่มรายได้นะครับผมก็ประมาณนี้เนาะ นะครับผมและทีนี้ก็พามาดูด้านล้อกันบ้างนะครับด้านล้อก็จะเป็นล้อแม็กใหม่ยางใหม่นะครับโช้ค5ตัวนะครับคันนี้นะครับ ล้อแม็กของเราก็เบอร์27อะไรนะล้อแม็กก็5ก้านขอบ17นะครับยาง250ขอบ17นั่นเองนะครับผม นะครับแล้วก่อนอื่นทีนี้ก่อนอื่นก็แนะนำข้างหน้าเพิ่มเติมเลยนะครับวันนี้เครื่องจักรทำงานแล้วนะครับอาจจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยนะครับผมก็ชี้ให้ดูมี2เครื่องเลยนะครับวันนี้นะครับ ของเขานะไม่ใช่ของเรานะครับก็อาศัยพื้นที่เขาเฉยๆนะครับก็อาจจะมีเสียงนิดหน่อยแค่นั้นเองนะ ก็ตรงนี้นะครับเป็นที่วางผักนะครับสามารถปรับสูงต่ำได้เหมือนเช่นเคยนะครับผมนี่ประมาณนี้เนาะนี่ก็ เอามาไว้ข้างในได้นะครับผมเนี่ยประมาณนี้ก็เอาตามต้องการเลยนะครับช่องดูไฟอยู่ข้างล่างเหมือนเดิมนะครับอันนี้เพราะว่าลูกค้ามีสายแก๊สมาช่างล็อกให้เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ชั้นตัวนี้วันนี้ ลูกค้าบอกว่าอยากได้เอาไว้กล่องเพิ่มนะครับกล่องก็เหมือนด้านท้ายเดี๋ยวจะไปเอามาให้ดูอีกทีหนึ่งเนาะนะครับไหนๆก็เอามาแล้วนะครับผม ก่อนอื่นก็ขอปรับตัวนี้ออกขึ้นนิดนึงก่อนนะครับ ปรับให้พอประมาณนะครับ พอประมาณแบบนี้ก็เอาลังออกได้เลยนะครับนี่ นะครับผม มันจะวางได้พอประมาณแบบนี้นะครับหรือวางฝั่งนี้ก็ได้เนาะนะครับแล้วแต่แม่ค้าบอกว่าอยากให้ที่วางลังเพิ่มนะครับผม ทีนี้เดี๋ยวช่างก็จะเข้ามายืนข้างในให้ดูอีกทีนึงนะครับนี่ เอามายืนข้างในก็ ตัวนี้ก็เบี่ยงสูงต่ำได้หรือเอามาไว้ข้างนอกได้เหมือนปกติแบบนี้เลยนะครับหรือว่ามาไว้ฝั่งนี้ก็ได้นะครับ แฮนด์ไม่ติดนะครับไว้ข้างนอกก็ได้นะครับแบบนี้ก็ได้จะได้หยิบได้สบายเวลาทำเส้นนั่นเองนะครับผม ประมาณนี้นะ เวลาทำเส้นก็ สามารถควบคุมได้นะครับก็ หยิบผักตรงนี้นะครับหยิบผักตรงนี้ก็ได้นะครับหรือหยิบเส้นที่อยู่ในตู้ตรงนี้ก็ได้นะครับผมนี่ประมาณนี้เลยนะครับหรือถ้าทำเส้นเสร็จปุ๊บก็นี่นะครับเสิร์ฟให้ลูกค้าฝั่งนี้เพราะตัวนี้ก็สามารถลดลงได้นะตอนนี้เมื่อกี้ผมเอาลังก็เลยปรับขึ้นยังไม่ได้เอาลงให้ดูนะครับผม ส่วนตัวนี้ลูกค้าบอกว่าเอา5ช่องนะครับช่างก็เอามาให้แล้ว1 2 3 4 5นะครับน้ำปลาก็1ช่อง2ช่องนะครับส่วนทางกลางเป็นเศษนะครับก็ตามนั้นนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับส่วนชั้นข้างบนนี่นะครับช่างก็ ปูเลทให้เรียบร้อยนะครับอันนี้ลูกค้าสั่งเพิ่มขึ้นมานะครับฝั่งนี้ฟรีเหมือนเช่นเคยนะครับผม แล้วก็ฝั่งด้านท้ายทางนี้นะครับก็เดี๋ยวช่างก็พาดูชกตัวที่5กันแล้วกันนะครับผมนี่ ชกตัวที่5อยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะลืมเนาะบางคันก็ช่างก็ลืมแนะนำให้ดูนะครับดูชกเสร็จปุ๊บทางนี้ก็เป็นห้องเก็บของเหมือนเช่นเคยนะครับผม กันน้ำดิดเข้านั่นเองนะครับผมนี่ประมาณนี้นะครับ รู้สึกว่าตื่นเต้นสนุกเหลือเกินกับเครื่องจักรวันนี้นะครับผม โอเคเนาะ วันนี้เอายังไงดีก็น่าจะพอประมาณนะครับพอประมาณกลัว ไม่อยากให้คลิปยาวเกินไปเนาะ หรือจะเอากันศาสตร์ด้านนี้ออกให้สักหน่อยนะครับนี่ประมาณนี้นะครับผมนี่เอากันศาสตร์ออกให้นะครับฝั่งนู้นก็มีนะครับผม ฝั่งนี้ก็มีนะเอาออกสักหน่อยนึงไหนๆก็เดินคลิปแล้วนะนี่นะครับ สี่ข้างเลยนะครับก็เริ่มเทิมเลยนะครับเวลากลางออกแล้วนะครับผม คันนี้ก็ เป็น รถขายก๋วยเตี๋ยวก็จะคันใหญ่พอสมควรนะครับก็ขนาดพื้นที่ไซส์สอยแล้วก็แม่ค้าก็สั่งเพิ่มขึ้นมานะครับก็พอประมาณเลยนะคันนี้นะครับผมก็วันนี้น่าจะฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับวันนี้ก็ไปแล้วแหละนะครับผมก็โอเคครับสวัสดีครับ